โอ้โห มึงทำอะไรมึงเนี่ย
มากูเต้นกูเต้น
เฮ้ยมึงถอยไป
เฮ้ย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 ผัวกูผัวกูเบาเบา
กำลังอยากอยู่พอดี
เออว่าแต่สารทารกที่จะไปส่งอ่ะถึงมือพวกมันยัง
สารท้ารบ มึงให้กูไปตอนไหน
ให้ไปส่งอ่ะ
ให้เอาสารไปให้มัน อ้าวกูก็นึกว่ามึงให้กูไปตามมันโน่นมันมาโน่นแล้ว
เฮ้ย
และนี่คือแก๊งเฟ็ดฟวยหัวเคแก๊งสุดโหดกระโดดเฟ็ด 7,000 รอบเอาตูดตาย ส่วนแก๊งมันยังไม่พร้อมยังติดปัญหาอีกหลายอย่างโดยเฉพาะไอ้แคร์กับไอ้ซับเราไปดูปัญหาของพวกมันกันบ้างดีกว่า ความระทมของไอ้ซับ พ่อไอ้ซับซื้อไก่ให้เป็นของขวัญวันเกิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาวะ เลี้ยงมันก็เลี้ยงมึง
ไอ้ซับนำไก่มาฝึกจนไก่โต และสามารถวิ่งไปซื้อของได้
กูแต่ตอนเนี้ยโคตรอยากโชว์เลยกูเลี้ยงมาเดี๋ยวนี้ใช้ซื้อของได้แล้วนะมึง
ไก่เนี่ยนะ
อ่ะมึงไม่เชื่อกูแน่นอนกูรู้อยู่แล้วไม่มีใครเชื่อกูหรอก
ของเนี่ยนะ
ลูกเอ้ยมาเอ้ยมาหาพ่อเร็วเอ้ย
โอ้โห นี่มึงเล่นไก่เจ้าต้นตำรับเลยเนี่ย
แน่นอน
ใช้ไปซื้อของได้จริงเหรอเฮ้ยพอดีเลยกูจะได้ฝากมันซื้อข้าวซอย
จริง สบายและแก๊งเรา
มึงไปซื้อข้าวซอยไก่นะไก่มันซื้อไก่ได้ปะวะน่าจะได้หรอมั้ง
ได้แหละ
ข้าวซอยไก่นะพอมึงออกไปจากเนี่ยมึงเลี้ยวซ้ายนะ
พวกมันได้ใช้ไก่ซื้อของอย่างหนักและให้ไปซื้อด้วยระยะทางอันแสนไกล แต่การเดินออกไปนอกเขตแอเรีย 69 เป็นสิ่งที่อันตราย อาจโดนดักปล้นฆ่าได้ทุกเมื่อ
ว้าอย่างกับบอยแบนด์ต้องการมานานแล้วเนี่ยโอ้ยใส่ได้พอดีเลย อ้าวแต่เหี้ยนี่มันอ้วนนี่หว่า งั้นกูก็อ้วนเลยดิ เย็ดแม่งเอ้ย
ไอ้ซับเศร้ามากโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง
ไม่น่าฝึกมึงซื้อของเลยกูขอโทษ
ไปดูปัญหาของไอ้แคร์กัน มันเป็นความหวังของแก๊งทุกครั้งที่ชนะแก๊งอื่น เป็นเพราะความเก่งกาจในการต่อยตีของมันนั่นเอง แต่ทว่าตอนนี้ไอ้แคร์มีธุระอันใหญ่หลวง นั่นก็คือการทำฟาร์ม
900ลงจำนำมันมากมายจนเกินจำเลยนั่นฉันเป็นมันเก็บเอามาจำนำเสียเกลี้ยง เอาเงินมาเลี้ยงเธอให้ชื่นในอก
สวัสดีครับพ่อ ผมไหว้พ่อสักหน่อยดีกว่าแหมเห็นรูปพ่อรูปนี้ทีไรผมก็รู้สึกโอ้โหมีความสุขทุกทีเลยพอยิ้มแย้มดีมากเลยผมไปหาของมาไหว้ก่อนพ่อธูปเทียนอยู่ไหนว่า ผมได้มาแล้วพ่อ นี่ นานๆทีจะได้ไหว้พ่อทีโอ้ยยุงเยอะยุงเยอะเว้ยเฮ้ย ยุงเยอะเว้ย เสียงอะไรวะเมื่อกี้เสียงอะไรเสียงอะไร เห็นพ่อทีไรผมก็มีความสุขผมมีพ่อเป็นต้นแบบผมจะไม่ต้องกลัวเอ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเนี่ย คนกำลังจะว่า
ถือแป๊บนึง
ฮะ
ถือแป๊บนึง
โอเคได้ ฮะ เฮ้ยหรือว่าเราฝันไป เราตาฝาดเหรอหรือเราพักผ่อนน้อย เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ต้องรู้จักไหว้ผมไหว้พ่ออะไรให้นี่เรียบร้อยแล้ว โอ้คนเราแม่งเดี๋ยวเขาจะมาไหว้ ลมแรงเหรอไงวะเนี่ยฮะลมแรงเหรอ อ๋ออะไร วันดี วันนี้วันดี วันดีเหมือนเป็นวันพ่อ เราต้องเรียบร้อย มันดับอีกแล้วเว้ยเฮ้ย มันแรงเหลือเกินลมที่นี่เอาสิคนเนี่ยจะไหว้พ่อเนี่ยถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจก็ช่างแม่งอะยังไงเราก็จะไหว้พ่อเราจะไหว้ถึงที่สุด เคลียร์ทุกอย่างไหว้ทุกอย่างเฮ้ย ฝนลงเม็ดหรือไงวะ ทำไมมีละอองมาด้วยวะแม่งดับอีกเอาอย่างนี้ ถ้ามึงยังดับอีกเดี๋ยวกูจะเอามา 4-5 แท่งเลย ฮะ
เหี้ยแท่งเดียวก็พอแล้ว
เสียงอะไร เสียงอะไร
ไอ้กิ๊กไอ้ก๊อก มึงไปตามไอ้ซับไก่แคร์มาช่วย ที่นี่กูสบายมันไม่กล้าทำอะไรกูหรอก
ไอ้แทงให้ไอ้กิ๊กไอ้ก๊อกไปตามไอ้แคร์กับไอ้ซับให้มาช่วยโดยด่วน
เล่นมันเลยไหมพี่
อะไรนะ
เล่นมันเลยไหม
อ๋อเล่นมันเลยไหม
เออเลยไหม
เฮ้ยมันยืนได้ไหม เฮ้ยโอ้โหมันนิ่มดีว่ะยืนบนพื้นแล้วมัน
พี่แค่ ไอ้แข้งแย่แล้ว
ใช่ครับ
ฮะ
ไอ้แข้งแตกมันโดนกระทืบมันปากเปิกแตกหมดเลย
เฮ้ยเหี้ยใครทำมันวะเฮ้ยไปเรารีบไปช่วยมันดีกว่าไปเว้ย
เฮ้ย ทำฟาร์มก่อนต้องทำฟาร์มมึงอะ
วงไปก่อนดีกว่าวะ พ่อกูให้กูทำฟาร์ม
เราไปกันเลยก่อนดีไหมฮะ
โอ้ซึ้งมาก
เราไปกันกันก่อนเลยนี่ไหมฮะมึงรีบไปกูทำฟาร์มแต่กูตามไป รีบทำฟาร์มว่าจะได้รีบไปช่วยแทง
ไอ้แทงเฟ็ดเฟ่ฟวยซวยแน่ๆไอ้แคยังทำฟาร์มไม่เสร็จมาช่วยไม่ได้ ส่วนไอ้ซับก็ยังคงซึมเศร้ากับไก่ที่ตายไปจนไม่ยอมทำอะไร
กูจะให้โอกาสมึง มาเล่นเกมกันดีกว่า
เกมอะไรครับ
นี่ลูกศรที่อยู่บนแผ่นเสียงเนี่ยเดี๋ยวกูจะหมุน แล้วถ้าลูกศรเนี่ยมันชี้ที่ใครเนี่ยปุ๊บคนนั้นโดนตบ แบบเต็มแรงพวกเรามาตั้ง5คนได้เปรียบมันแน่นอน ไอ้ควายไอ้โง่
มาดูกันว่าไอ้แทงจะใช้ความอึดถึกทนต้านทานความเหี้ยมเกรียมของแก๊งนี้ได้หรือไม่
ไปไอ้สัตว์อย่ามาแวะบ้านกูไอ้สัตว์บ้านกูไม่มีน้ำให้กินไปหยุด
จอด
หยุด
มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์
หยุดหยุดหยุดมันจะวิ่งหยุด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 อ้าวไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์โดนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจมส์ ไอ้สัตว์คนละพวกกันไอ้เหี้ยไอ้เจมส์โดน โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ ไป ไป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 หยุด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 อย่าไปไปไปไอ้แปะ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 ไอ้เต้า ไอ้เต้า โอ้ยโอ้ย
นี่พวกกูมาเยอะกูโดนไปสองไอ้ควาย
หยุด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 จอดจอด
ไอ้จเด็ด
ไอ้เจเด็ดตามึง คนต่อไป
คราวนี้มึงโดนแน่
อันเนี้ยแหละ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 ไอ้ตามเอ เอ เอ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตามไอ้ตาม โอ้ย
ไอ้ตั้มไอ้แปะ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หูวิ่ง ดูมือดูมือ
โอ้มือสั่น
ให้อีกรอบนึงกูสวน
ขอทดสอบมึงได้ป่ะ เนี่ยปืนบีบีเนี่ย นี่ไอ้สัตว์นี่เป็นไงแผ่นเสียงทะลุเนี่ย ได้ข่าวมึงอึดใช่ไหมอะไร
ดวลอึดกับปืนบีบีกันใครร้องก่อนแพ้ไอ้แทงจะทนได้หรือไม่
ห้ามร้องดูนี่จะทนได้กี่เม็ด หนึ่ง
โอ้ย ร้องละร้องละ โอ้ยเหี้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บแม่
ต่อไปไปดูความอึดของหัวหน้าแก๊งมัน
โอ้ยกูร้องดังๆอะไรเหี้ยโอ้ยไอ้สัตว์คิดว่ามึงอึดนักใช่ไหมไอ้สัตว์กูยอมแพ้มึงก็ได้แต่กูมั่นใจ ว่ามึงไม่ชนะเพื่อนกูคนนี้แน่นอน เพื่อนกูที่โคตรอึดเนี่ยเดี๋ยวจะโดนเพนบอลแบบจ่อๆให้ดูมึงไม่ต้องพูดเดี๋ยวกูเชียร์มึงให้แน่มึงดูกูยิงจ่อๆ 1 2 3นี่ เฮ้ยเป็นไงเป็นไงกูบอกแล้วไงถ้าเพื่อนกูได้โชว์ความอึดโดนเพนบอลรับรองว่ามึงจะต้องดิ้นพลาดมึงเอาไหมสักเม็ดไหม
สักเม็ด
1 2 3เป็นไง ชาวล็อกชาวล็อก
ไอ้แค่ห่วงเพื่อนจึงรีบทำฟาร์ม
ผมทำเสร็จแล้วงั้นผมไปแล้วนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยวิ่งมาไกลเหนื่อยชิบหายเลย น่าจะมีม้าสักตัวเฮ้ย
แต่ก็สายไปซะแล้วไอ้ทิศ
ไอ้แทงไอ้แทงไอ้แทง ไอ้แทง กูมาไม่ทันเหรอเนี่ย ไอ้แทง กูขอโทษ โอ้ยกูทำฟาร์มอยู่ กูเลยมาไม่ทัน ทำไมกูรู้สึกกูทำความผิดกับมึงเหลือเกินวะ
แก๊งมันพ่ายแพ้ไปซะแล้ว หรือนี่คือจุดจบของแก๊งมัน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เชิญติดตามต่อในคลิปหน้า สู้ต่อไปทาเคชิ ขอขอบคุณ CVD International และฮิโนโยโกะวิดีโอมาณที่นี้ด้วยนะครับ